กบถ้าไม่มีความชื้นเกาะกบเนี่ยเขาไม่ยอมร้อง เขาไม่ไหว ร้องไม่ไหว ก็หมายความว่า ถ้ามีกบร้อง เขาก็ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะ ทำฝนเทียม
โรย
ให้จัดการเลย ให้จัดการเลยเพราะว่าไม่งั้น
วันนั้นติดเรียง
เดี๋ยวทิศ เดี๋ยว ทิศนี้นะ
ทิศ 0
นี่ทิศนี้ที่นี่ นี่ แต่นี่เขาสี่ลำเขาไปทิศเดียวกัน นี่ เขาหมุน รอบแล้วก็ไปหาเมฆที่จริงควรจะทำเมฆนี้ โรยแล้ว อ๋อนี่
เห็นไหมเป็นสาย
ไอ้นี่ไม่ใช่เคมีไม่ใช่วั